สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ต้อมสุทธิธรรม
ภาคเพียร
ภาคเพียรนะครับเจ้าของเพจแนะนำหน่อย
ดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวครับ
และและอีกเพจหนึ่ง
อีกเพจหนึ่งชื่อเพจแก้ไขดวงชะตา
สองเพจนี้เราตั้งไว้เพื่อถูกบล็อกนะครับ คือคือตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างต้องทำไว้สองอย่างช่องสองช่องสองช่องทางเพราะมันฟรี
ใช่ ครับผม
อาจจะอ่ะวันนี้เราจะไม่คุยเรื่องหมอดูเลยนะครับจะไม่เอาไม่คุยเรื่องหมอดูเลยแต่เราจะคุยเรื่อง โหนไม่โครงการของอาจารย์ต้อม
ครับ
ที่มีผลมาจาก การดูดวง
ครับ
ทำนายดวงชะตา
ครับ
ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนของประเทศไทยครับอาจารย์
ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์อนุบาล โคกระบือก่อนส่งมอบ
ครับ ครับ
ของสำนักเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาว หมู่สี่ ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ
น้ำยืน
อำเภอน้ำยืนครับ
ตรงนี้เป็นที่มรดกของพี่สาวเลย
ครับผม ครับผม
อ่ะความเป็นมาของตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
เอ่อ ด้วยความที่ว่าพอเราดูดวงแล้วเนี่ย
ครับ
คนเริ่มมาเยอะๆเข้าเนี่ย
ครับ
เราก็ดูไม่ไหว
อ่า
ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน เป็นการแก้ไขดวงชะตา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญถวายน้ำก็ดี ไถ่ชีวิตโคก็ เอ่อ โคกระบือก็ดีเนี่ย
ทำโดนถวายหลอดไฟวัดก็ดีโครงการที่ทางเพจทำออกไป
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ก็ทีนี้เนี่ย พอเราไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ย เรายังไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน
เราถ่ายมาแล้ว
เราไถ่มาแล้ว
อ่า
ก็เลยต้องมาทำเป็น เป็นศูนย์อนุบาลไว้
ครับผม
ทีนี้เนี่ย โคกระบือเนี่ย เพื่อให้เกิดความยั่งยืน เราไม่สามารถที่จะเอามาเก็บไว้ที่ศูนย์ของเราตลอดไปได้ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงเขาตลอดไปได้
จนกว่าเขาจะตายเองโดยธรรมชาติเราไม่สามารถทำได้
ใช่ เราไม่สามารถทำได้ขนาดนั้น
เพราะเราทุนไม่มากพอขนาดนั้น
ถูกต้องฮะ
ครับผม
ทีนี้ก็เลยเกิดโครงการศูนย์อนุบาลก่อนส่งมอบ ก็คือก่อนส่งมอบให้เกษตรกร
ครับผม
ศูนย์ของเราเนี่ยจะเพาะพันธุ์เอาแม่วัวนะครับ ก็จะมีแม่วัว
คือเวลาเราถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับเราจะถ่ายตรงๆเลยนะครับไม่ต้องอ้อมค้อมเลยเราจะถ่ายตัวเมียเป็นหลัก
ตัวเมียเป็นหลัก ส่วนมากก็จะมีลูกตัวผู้มาบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร
คือคือคือ อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เราถ้าเราต้องไปซื้อเอง
ฮะ
เราจะซื้อตัวเมียมา
ใช่ฮะ
อ่าเพื่อเดี๋ยวเพื่อประโยชน์อะไรนะครับแต่ถ้าคนมาถวายมามาร่วมเลยเอาวัวมาเนี่ยเราเลือกไม่ได้ตัวเมียตัวผู้ต้องรับไปทั้งคู่อ่ะ
เราเลือกไม่ได้ ใช่ก็ต้องรับไว้
ทำไมต้องเลือกตัวเมีย
ทีนี้เนี่ย ตัวเมียเนี่ย มันทำให้เกิดความยั่งยืน
ครับ
แล้วก็สร้างรายได้ให้เกษตรกร
สร้างอาชีพ
สร้างอาชีพให้เกษตรกร
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าเพิ่ม เอ่อ ทางเลือก
ครับ
ให้เกษตรกรไม่ใช่ว่าปลูกข้าวอย่างเดียวแล้วไม่มีวัวเลี้ยงไม่มีอะไรการเลี้ยงวัวเหมือนมันเหมือนกับการฝากธนาคาร
ครับ ฝากเงิน
ฝากเงินธนาคารไว้เป็นงานอดิเรก
เป็นงานอดิเรก เป็นงานอดิเรก
ครับแล้วก็ง่ายวัวก็จูงไปกินหญ้าก็ไม่ได้มีอะไรละกินหญ้ากินน้ำแค่นั้นเอง
ครับผม อาจารย์ครับ เริ่มจากไถ่ชีวิตโคกระบือโค
ครับ
กระบือ
ครับ
กี่เริ่มกี่ตัวก่อน
ก็เริ่มสองตัวสามตัวครับ
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนแรก ๆ ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เพราะว่าถ่ายปุ๊บเราก็ไปเข้าโครงการเขาได้
ใช่
แต่นี้เข้าโครงการเขาเรากลับมองว่าเฮ้ยโครงการเขาจะเดินต่อได้ยังไงเพราะว่าไม่มีควบคุมแล้ววัวที่เราไปเนี่ยคุมไม่ได้
ใช่ คุมไม่ได้
ว่าเขาเอาไปบางคนเนี่ยครับ
เขาไปทำอะไร
บางคนเขาเหมือนกับเอาเอาเขาไปขายไปไปขายหรือไปฆ่าต่อ
ใช่เอาไปขายเลย
อ่า
บางทีเราตามไม่ได้
แต่นี้เพื่อให้โครงการนี้ยั่งยืนและตามได้ อาจารย์ทำไง
ครับ ผมก็มอบนะครับแม่วัวให้กับเกษตรกร
อ่า
เอาไปเลี้ยง
ครับ
นะครับโดยผมทำให้ท้องเลยนะฮะสองถึงสามเดือนเนี่ยให้ท้องเลย
ได้วัวได้วัวท้องกลับไปเลย
ได้วัวท้องไปเลย
ครับ
ลูกตัวแรกเป็นของเกษตรกร
ครับ
ลูกตัวที่สองกลับมาเป็นของสำนักเพจศูนย์อนุบาล
คือที่เราต้องขอตัวที่สองคืนต่อนะครับ เพราะว่าเราจะขยายให้
ส่งมอบต่อไปอีก
ต่อมอกต่อไปอีกกับครอบครัวอื่นๆ
ครับ ใช่ตัวที่สามเป็นของคนเลี้ยงอีก
ครับ
ตัวที่สี่กลับมาเป็นของเพจของศูนย์อนุบาล
ของเพจ คือปีวัวจะท้องปีละตัวนะครับ
ปีละตัวครับปีละตัว
ปีละตัวนะครับ
ฮะ
ถ้าใครฟุกได้สองตัว
ก็ก็
ก็ก็ก็ระยะเวลาที่จะได้
ถือว่าเป็นโชคของเขาเอง
ไปอ่า ครับผม
นะ ทีนี้เมื่อครบสี่ตัวนี้แล้วนะครับก็แบ่งแบ่งกันคนละสองตัวนะฮะ
สี่ปี อ่า
เราก็มอบแม่ให้เขาเลย
แต่มีเงื่อนไข
แต่มีเงื่อนไข
ยังไงครับอาจารย์
ห้ามขายห้ามฆ่าห้ามเอาไปทำอย่างอื่นที่ว่าให้มันตายให้มันตายโดยธรรมชาติของมัน
ไอตัวที่เขาไถ่ชีวิตมาต้องตายตามธรรมชาติ
ครับผม ต้องตายตามธรรมชาติเท่านั้น
คือ เรามีมีคนตรวจสอบยังไง อาจารย์
ก็มีผมนี่แหละครับผมนี่แหละครับตรวจสอบเป็นหลัก
อ่า อ่า
เพราะว่าโดยเฉพาะผมก็เป็นนักกฎหมายอยู่แล้วผมก็
อ่า
ก่อนจะมอบไปก็
ล่าง ล่างเลย
ครับแล้วก็ทำสัญญากันไว้ประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับผม อ่ะอาจารย์ เริ่มจากตัวสองตัวเรามอบให้คนอื่นก่อน
ครับ
แล้วเราทำโครงการเองเนี่ยมัน work ตรงไหน
เอ่อจริงๆแล้วเราเราก็ได้ความสบายใจครับเพราะว่า
ครับ
โดยตามเกษตรทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยผมนำมาเป็น
ครับ
ตัวอย่างเลยนะครับเรื่องความยั่งยืนเกี่ยวกับ
ครับ
เกษตรกรของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มันสร้างความยั่งยืนครับ
ครับ
แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดครับผมก็ขยายไปเรื่อยๆ
อ่ะ ตอนตอนนี้มีวัวโควัวกับควายเลยตรงๆนะครับ ไม่ต้องความสุภาพนะครับ
ครับ
ที่อนุบาลอยู่ที่เราเห็นโรงเรือนอยู่ไกลๆนี่กี่ตัวครับอาจารย์
ตอนนี้มีสามสิบห้าตัวฮะ
สามสิบห้าตัว
วัวสามสิบห้าควายสองตัว
ควายสองตัวแต่ก่อนนี้เราส่งมอบไปเท่าไหร่ครับ
ครับผม เอ่อเราส่งมอบไปแล้วตอนนี้รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยสี่ตัว
อ่า
ครับ
สี่ตัว
สี่ตัว
เราต้องคัดเลือกเกษตรกรนะครับสี่ตัว
ใช่ฮะก็ต้องดูด้วยว่าเขาเอ่อ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเขามีพื้นที่ไหมอะไรไหมแล้วก็เราก็ไปดูแลไป
ครับ
support ไปช่วยเรื่องวัคซีนไปช่วยเรื่องหลายอย่างครับเรื่องอาหารเรื่องการจัดสรร
ครับ
พื้นที่ในการเลี้ยงครับก็ดูแลทุกอย่างฮะ
อาจารย์ปลูกหญ้าปลูกหญ้าให้วัวตอนนี้
ปลูกหญ้าให้วัวครับอันนี้หญ้าเนเปียครับ
หญ้าเนเปียเพื่อให้วัวขุนวัวไปให้ก่อนชาวบ้านเลย
ครับขุนวัวให้เลยฮะ
อาจารย์วัวที่ถ่ายมาจากโรงงานฆ่าสัตว์หรือถ่ายมาจากชาวบ้านเนี่ย
ครับ
เป็นวัวอายุเท่าไหร่
ก็เป็นวัวส่วนมากก็อายุสองปีสามปีเป็นวัวแม่บางทีเนี่ยชาวบ้านพอเลี้ยงแล้วเนี่ยมันได้ ตัวผู้ออกมาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เขาก็ไม่มีกำลังใจเลี้ยงต่อเขาขายทันทีเลย อย่างนี้ก็มีเราก็เอามาอนุบาลนะครับก็ตอนนี้ก็มีตัวเล็กๆเกิดมาก็ส่วนมากก็เป็นตัวเมียครับตอนนี้ตัวเล็กเกิดมาสี่ตัวก็เป็นตัวเมียสักสามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อ่า คือ
ตัวผู้เนี่ยก็มอบไม่ได้อยู่แล้วก็ให้ให้อยู่กับเรา
อ่า
เพื่อเป็นพ่อพันธุ์ต่อไป
อ๋อ ตัวผู้เนี่ย เรา เราจะไม่ ส่วนใหญ่เราจะไม่ให้เกษตรกรไป
ไม่ไม่ไม่ให้ฮะเพราะว่ามันมันออกแม่แผ่ลูกไม่ได้
อ่า
ครับ
คือเขาจะไปตอนที่เขาได้แม่ไปเนี่ย มันมีคนรับจ้างผสมพันธุ์อยู่แล้ว
ครับผม
เขาก็รับประกันว่าได้ ได้วัว วัวให้ท้องได้ แต่ที่นี่เหนือกว่าที่อื่นก็คือ
ครับ
คุณเอาวัวท้องไปเลย
คุณเอาวัวท้องไปเลย
อ่า
เราต้องทำให้ท้องก่อน
ครับ
นะครับถ้าวัวไม่ท้องแสดงว่าวัวตัวนั้นมีปัญหาเราก็เก็บเอาไว้ที่เพจแล้วก็เลี้ยงของเราไปแล้วก็แก้ไขไปตามนั้น
ครับ
นะครับแก้ไขจนกว่าเขาจะท้อง
ครับ ไอ้วัวที่ลูกเพจถ่ายชีวิตมานะครับ คือตัว ตัวแรกเนี่ยจะไม่ถูก ตัวแรกนะครับ ที่ถ่ายมาเนี่ย จะไม่ถูกฆ่าเด็ดขาด
ไม่ถูกฆ่าโดยเด็ดขาดไม่ถูกฆ่าไม่ถูกขายไม่ถูกส่งต่อโดยเด็ดขาดครับ
ครับ ครับ คืออาจารย์ เรา อาจารย์มั่นใจว่าควบคุมได้
ควบคุมได้ครับเพราะว่าเราเราก็มอบเฉพาะใกล้ๆแถวแถวใกล้ๆแถวนี้แล้วก็เราก็ให้คนงานของเราไปดูอยู่ตลอดให้ทีมงานให้อะไรไปดูไปคอย support ดูแล
ไม่ใช่ใครแอบขายโดนนะครับ
ไม่ได้เลยฮะไม่ได้เลย
ใครแอบขายเจอกฎหมาย
ใช่ครับผม
เพราะว่าถ้าขายปุ๊บทางเพจขายเองได้ ถ้าเราคิดอีกอกุศลอย่างนั้น
ใช่ฮะ
อ่ะ อาจารย์ ใครมาถ่ายชีวิตโคกระบืออาจารย์
ส่วนมากก็เป็นสมาชิกกัลยาณมิตร
ครับ ครับ
ผู้ติดตามเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวทุกท่านนะครับซึ่งเขาก็ทำตามวิธีแนวทางการแก้ไขดวงชะตา
ครับ ครับ
ของทางเพจ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะไถ่กันเยอะแยะอะไรฮะก็เจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบห้าบาทเก้าสิบห้าบาทแล้วแต่กำลังพระเคราะห์ที่ให้คุณในช่วงนั้นๆเราพอเราทำแล้วมันก็
ครับผม
มันก็ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนก็ก็มีครับก็มีเยอะ
ครับ อันนี้ไม่ได้ถ่ายชีวิตโคกระบือเป็นการค้าเหมือนหลายที่จัดทำนะครับ
ครับ
คือตรงๆนะครับ ตามวัดวาอารามที่เขาถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับ อันนั้นเราตามไม่ได้
อันนั้นตามไม่ได้
เราไม่เราเราไม่ว่าเขา
ตามไม่ได้
อันนั้นเป็นแต่ที่นี่เราตามได้
ที่นี่เราตามได้ครับ
ไอ้ว่าไอ้เงินที่ถ่ายชีวิตโคกระบือนั้น
ที่นี่เราตามได้
เงินไปไหน วัวไปไหน
ครับ ครับใช่ฮะ
ครับ อาจารย์อ่ะถ่ายแต่ละทีเนี่ยมีคนร่วมโครงการเยอะไหม
เอ่ ถ้าจำนวนเงินเนี่ยก็ไม่มากครับก็ใกล้ๆกับกับอย่างเช่นวัวสามตัวสี่ตัวแสนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จำนวนเงินก็ประมาณแสนกว่าบาท
อ่า
แล้วอีก สองสามหมื่นกว่าบาทเราก็เอามาซื้อฟางซื้อหญ้าหรือ
สร้างโรงเรือน
ทำโรงเรือนครับ
อนุบาลไว้
ครับทำโรงเรือนอนุบาลไว้ฮะ
อาจารย์ลูกเพจลูกเพจที่ร่วมโครงการเนี่ยเขาสบายใจไหมว่าเราเอาไปช่วยเหลือเกษตรกร
ก็เรามีรายงานอยู่ตลอดครับ
เออ
เรามีรายงานว่ามอบให้ใครมอบ
รายงานผ่านเฟซผ่านเพจผ่านเพจไปแต่
ผ่านเพจตลอดครับก็มีรายงานตลอดครับ
ครับ ครับเขา happy กับโครงการอาจารย์ไหม
ว่าได้มอบให้ใคร ก็ทุกคนก็โอเคนะครับ
คือเงินที่ท่านไถ่ชีวิตโคกระบือนั้นนะครับ ไปสร้างอีกชีวิตหลายชีวิตเลย
อีกหลายชีวิตเลยครับบุญต่อบุญครับ
บุญต่อบุญนะครับคือคือเขาไปเลี้ยงต่อเพื่อเขาสร้างชีวิต
ครับผม ใช่ครับ
สร้างสร้างชีวิตสร้างอาชีพให้เขา
ครับผม
อาจารย์ คนที่ได้วัวไปนี่เขาดีใจขนาดไหนผมเคยเห็นแต่ในมุมของ
ยิ่งยิ่งกว่าถูกหวยเลยเลยฮะ
อ่า
ยิ่งกว่าถูกหวยเลยครับ
ยิ่งกว่าถูกหวยเลย
ครับผม บางคนนี่เอ่ออย่างอย่างอย่างปีนี้เนี่ย
ครับ
ราคาข้าวมันตกต่ำ
ครับ
บางคนเนี่ย ขายวัวขายควายกันเลย
ครับ
มันเพราะด้วยระบบเศรษฐกิจหรือหรือยังไงก็ไม่ทราบก็
ครับ
พอทีนี้ พอเขาขายแล้วเนี่ยเขามีพื้นที่เลี้ยงแต่เขาไม่มีทุนที่จะมาซื้อวัวซื้อควาย
ครับ ครับ
พอเรามอบให้เขาแล้วโอ้โหเขาก็ดีใจแล้วเขาตั้งใจเลี้ยงคนบ้านนอกเราเวลาเลี้ยงแล้วเนี่ยเขารักนะครับเขาไม่ได้ขายง่ายๆนะฮะถ้าเกิดเขาไม่
ครับ คือถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่ขาย
เข้าตาจน ใช่ฮะไม่เข้าตาจนจริงๆไม่ขายโดยเด็ดขาดเลยนะฮะ
เขามีโดยส่วนรวมเขาเลี้ยงเพื่อเป็นเงินฝากส่วนหนึ่งแต่เขาจะขายเมื่อตอนเขาต้องใช้เงินก้อน
ใช่ เขาต้องใช้เงินก้อนที่เขาลำบากจริงๆที่ว่าธกสจะมายึดบ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับผม
ก็ต้องขาย
อาจารย์มีคนมาดูงานพอสมควร
มีเยอะครับช่วงนี้มีเยอะ
เพราะอะไรครับอาจารย์
ก็ผมทำให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็ทำเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
ไม่ว่าจะการ ผมปลูกหญ้าแล้วผมก็ปลูกต้นไม้ไม้ยืนต้นด้วย
นี่นี่ครับปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยปลูกต้นไม้ไม้ยืนต้น ครับก็ใช้ทฤษฎีของคุณ
คือ
TraiThep ฮะ
อะยังไงเรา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 เอาฟังก่อนครับทฤษฎีของผมนี่เจ๋งตรงไหน
ใช้ต้นกล้วยเลี้ยง ฮะ ทฤษฎีเขาเรียกพี่เลี้ยงน้อง
อ่าทฤษฎีเพียงน้องให้เทวดาอ่ายังไง
ครับผม ให้เทวดาดูแลอย่างเช่นปลูกมะพร้าวก็จะต้องปลูกกล้วย
อ่า
ต้นกล้วยเนี่ยปลูกใส่ไปด้วยเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยเป็นธนาคารน้ำบนดินดีๆนี่เอง
ใส่ไปก่อนเลย ครับ ครับ
นี่แหละฮะ
คือ
แล้วก็
ถ้าใครจะทำสวนมะพร้าวสวนมะม่วงนะครับ
ครับ
ผมให้บอกบอกให้ทำสวนกล้วยก่อน
ครับใช่ฮะ
คือปีแรกคุณได้กินกล้วยแน่นอน
แน่นอนแน่นอนกินกล้วยแน่นอน
มะพร้าว มะพร้าวมะม่วงโตตามปกติ
ใช่
ปีที่สองกล้วยเริ่มโทรมมะพร้าวเริ่มโตกล้วยยังกินได้
ใช่ ใช่
ปีที่สามสี่
กินมะพร้าว
มา มากล้วยโทรมกินมะพร้าว <laughs> นี่นะครับ
<laughs> ดูแลเต็มที่
อาจารย์อาจารย์นอกจากไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วโครงการบริจาคน้ำที่ร่วมบุญกันมาเนี่ย
ครับ
เราก็ไปบริจาคน้ำตามวัดต่างๆ
ตามวัดต่างๆที่ว่าหลายคนว่าเอ๊ะทำไมต้องบริจาคตามวัดในเมือง
ครับ
คือวัดในเมืองเนี่ยมันมีสำนักเรียน
อ่า
ลูกพระลูกเณรเราเรียนอยู่ที่นั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปบริจาคในเมืองเนี่ยอันเนี้ยมันจะ มันจะ
จะได้ประโยชน์จริงๆมีพระมีพระเณรที่เรียนหนังสืออยู่บานตะไทยนะครับในอุบลนี้
ได้ประโยชน์จริงๆใช่ มีมีสำนักเรียนเยอะมาก
ครับผมเราจะไปจากสำนักเรียน
ครับผม ใช่ส่วนมากก็จะเป็นสำนักเรียนไม่ว่าจะเป็นทั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์
ครับ
วิทยาเขตอุบลก็ดีนะครับสำนักเรียนหลายๆที่นะครับก็เอาไปบริจาคตลอดครับทุกเดือนเป็นประจำ
ครับผม ทุกเดือนเป็นประจำ
ครับผม ครับ
อาจารย์น้ำที่สำนักเรียนไม่พอเลยผมถามจริงเดี๋ยวอาจารย์ผมให้อาจารย์ยกเก้าอี้เข้าเข้ามาใกล้แสงไฟหน่อยผมจะมองหน้าอาจารย์ไม่เห็นละ อาจารย์ยกเก้าอี้มาเลยใกล้ๆนี่เลยครับ นี่ครับตอนนี้ฟ้ากำลังสวยนะครับ โอเคอ่าอาจารย์อาจารย์นั่งนั่นนะครับ อ่าอาจารย์นั่งนั่นนะเอาฉากหลังสวยๆอย่างนี้แหละ อ่า สำนักเรียนยังไงครับอาจารย์
คือมีลูกพระลูกเณรอยู่เยอะ
ครับ
เขาก็ไปเรียนอยู่เยอะเราก็ตามเอาน้ำเนี่ยไปมอบไปถวายไม่ใช่น้ำอย่างเดียวนะครับมีจตุปัจจัยด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับ
บางทีนี่มีการสอบเราก็จะมีทั้งน้ำปานะเราก็จะมีทั้งจตุปัจจัยเพื่อถวายภัตตาหาร
ครับ อาจารย์ต้อมเป็นพระมาก่อนนะครับลำบากขนาดไหน
โอ้โห
คือคือใครใครคิดว่าเป็นพระเนี่ยสบายถือบิณฑถือบาตรเราไปบิณฑบาตได้
ครับ
ไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปยังไงครับอาจารย์
ไม่ไม่ไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปครับ
ครับ
บางครั้งบางทีพระเณรก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง
ครับ
ครับวัดวาอารามเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างไม่ใช่ว่าไปรับกิจนิมนต์แล้วมันก็จะพอค่าน้ำค่าไฟบางที
ครับ
ไม่พอนะครับ
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันเราเป็นพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าบอกว่าพุทธศาสนาจะอยู่ได้เนี่ยก็ด้วยพุทธบริษัทสี่
ไม่ได้อยู่ได้เพราะพระนะครับ
ครับผมภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยสำคัญมาก
คือคือ ต้องสี่ต้องถึงถึงถึงจะอยู่ได้
ครับก็ต้องคอยอุดหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ครับ
อันเนี้ยถึงจะอยู่ได้ก็อย่างที่เขาว่าวัดพึ่งบ้านบ้านพึ่งวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับผม
ถึงจะอยู่ได้
อาจารย์พื้นที่ของตรงนี้กี่ไร่
อ่าจริงๆแล้วทั้งหมดมีอยู่สามสิบสี่ไร่
อาจารย์จะบริหารจัดการยังไงครับ
ผมบริหารจัดการก็คือเป็น
อันนี้บริหารจัดการแบบเป็นพระนะครับเคยศึกอาจารย์บวชเป็นพระกี่ปี
เอ่อเป็นพระแปดปี
แปดปีนะครับไม่ได้เรียนการเกษตรแต่ดูคลิปดูศึกษาเอายังไงครับอาจารย์
ดูคลิปดูศึกษาแล้วก็ ศึกษาโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ครับผม
ก็ไม่ว่าโครงการในพระราชดำริอะไรต่างๆนะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนเกี่ยวกับเกษตรกร
ครับ ครับ
เราก็ไปศึกษาครับพื้นที่ที่ผมจัดอยู่เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ศูนย์อนุบาลเนี่ย
ครับ ครับ
หกไร่กว่า
หกไร่กว่า
นอกนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่จะปลูกป่าปลูกไม้ยืนต้น
ครับ
ปลูกเขาเรียกว่า ป่าที่สร้างประโยชน์
ครับ
ป่าที่จะมีเห็ดมีอะไรให้เราเก็บกินอะไรต่างๆครับ
อาจารย์ มีคนแอนตี้ไม้ยูคาแต่อาจารย์ปลูกไว้ก่อนหน้านี้มันดีตรงไหน
ก็มันก็อย่างที่เห็นเนี่ยฮะสามารถเป็นโครงสร้าง
อย่างที่เสา อย่างที่เสาที่อาคารเนี่ย
ครับ
เราเห็นเนี่ยมาจากป่าปลูกของอาจารย์ทั้งนั้น
ใช่ฮะเป็นยูคา
นี่นะเป็นไม้เป็นต้นไม้ยูคาทั้งนั้นเลยนะครับนี่แล้วป่ายูคาของอาจารย์อยู่ด้านหลัง
เป็นต้นไม้ยูคาทั้งนั้น ครับ
ถ้าซื้อก็ทุนเยอะไป
โอ้เยอะมากเยอะมากครับ
เยอะมากอย่างกับโรงเรือนทั้งหมดเนี่ย
ครับ
โรงเรือนมีอยู่หนึ่งสองสามสี่หกหลังเนี่ยเป็นไม้ยูคาหมด
ครับ ครับ เป็นไม้ยูคาหมด
อันนี้คือเล็งการไกลไว้
ครับผม
พอปลูกทิ้งไว้นะครับ
ครับ
ก็คือใครบอกว่ามันจะกินดงกินดิน
ก็ก็ไม่เป็นไร
ดินดินอาจารย์หายไหม
มันมันอยู่ที่เรา ตอนนี้เนี่ยเอ่อรายได้จาก
<laughs>
วัวเริ่มมีแล้วนะครับก็คือขาย
อย่าง ขี้
ขี้วัวครับผม
เออ
ทุกวันนี้ขี้วัวแพงมากเพราะปุ๋ยมันแพงครับเขาก็เลยหันมาหันมาใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวเนี่ยแหละครับ
อ่ะ ตอนนี้พอมีรายได้มาจุนเจือมามาเพื่อที่จะจ้างพนักงาน
ใช่ครับ
ในการอนุบาล
ก็ขี้วัว
ขี้วัว
ครับอีกหน่อยผมก็จะทำเป็นขี้วัวอัดเม็ดละฮะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็เอาขี้วัวใส่กระสอบไปก่อน
อาจารย์ ตรงนี้ไฟเดินมาไม่ถึงอาจารย์ใช้โซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้โซลาร์เซลล์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโซลาร์เซลล์หมดเลยครับ
มันมันช่วยได้ขนาดไหนครับอาจารย์
ก็ทั้งคืนฮะไฟสว่างทั้งคืน
ครับผม
ครับผมก็เห็นไฟเหลืองๆนี่ก็คือไฟไล่ยุงครับ
ไฟและยุง
ครับไฟหลอดสีขาวนี่ก็เป็นไฟที่เราใช้ปกติเนี่ยแหละครับ
ครับอันนี้ต้นทุนต่ำนะครับ
อันนี้ต้นทุนต่ำครับ
ตอนนี้เดี๋ยวหาซื้อได้ได้ตามร้านขายวัสดุภัณฑ์
ใช่ครับ
ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านร้านใหญ่ๆสามร้อยบาทสว่างทั้งคืน
ใช่ครับ สามร้อยบาท เปิดได้ทั้งปีทั้งชาติเลย
ครับผม
สว่างทั้งคืนเลย
สว่างทั้งคืนเลย
ครับ
อาจารย์ครับทำแบบนี้เนี่ย เพื่อ
ผมเป็นพระอยู่แล้วเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ
อ่า ติดติดติดนิสัยพระจากที่เคยเป็นพระมาแปดปี
ใช่เราทำทุกอย่างเพื่อสังคมอยู่แล้ว
ครับ อ่ะจะ
เพราะนั้นก็ เมื่อเมื่อ คือ ถ้าเอาตรงๆเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ ครับ
พวกเราเนี่ยเพียงแต่มาอาศัยชั่วคราวเท่านั้น
ครับ
แล้วก็ต้องจากไป
ครับ
ในเมื่อเราคิดได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราควรสร้างประโยชน์ให้มันได้มากที่สุด สร้างความสุข
อ่ะ
หลวงพ่อคูณบอกยิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งให้หมดมันยิ่งได้ มันได้อะไรมันสุดแท้แต่เรา
ครูจำไว้นะครับ คือยิ่งเอาเนี่ยยิ่งหมด
ครับ
ยิ่งให้หมดจะได้ไม่หมด
ใช่
อันนี้นี่คำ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 หลวงพ่อคูณ
นี่คำหลวงพ่อคูณยิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งให้หมดมันยิ่งได้
ครับ ครับ เลยเลยยึดคำนี้มา
ครับเมื่อเราได้เขาได้
ครับ
ความสุขมันเกิด
ครับ
เราจึงอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขครับ
อาจารย์โครงการไถ่ชีวิตเราจะแก้ทำไมเราต้องแก้ดวงด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ สัตว์ใหญ่
คือโดยหลักของโหราศาสตร์แล้วเนี่ย
ครับ
มันมีมาตั้งแต่โบราณอาจารย์
ครับ
คือโหราศาสตร์เนี่ยจะประกอบด้วยศาสตร์อยู่สามอย่าง
ครับ
ก็คือ มีอยู่สามภาค
ครับ
ภาคคำนวณ ภาคพยากรณ์ แล้วก็ภาคพิธีกรรม
ไอ้ภาคพิธีกรรมเนี่ยสำ
ภาคพิธีกรรมเนี่ยสำคัญมากที่สุด
สำคัญมากกว่าไอ้สองสองอันแรก
ก็ก็ก็คือจริงๆแล้วก็ไม่ย่อหย่อนไปกว่ากันครับภาคคำนวณก็คือคำนวณวันเดือนปีเกิดภาคพยากรณ์เมื่อคำนวณวีเกิดวันเดือนปีเกิดแล้วเราก็พยากรณ์จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
สองอันแรกก็สำคัญ ครับ เดี๋ยวนี้ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปมีไอ้สองภาคแรกมีโปรแกรมสำเร็จรูป
ครับ สำเร็จรูปเรียบร้อยแล้ว
อ่าสองสองใครใครเรียนใครเรียนรู้สักนิดหนึ่งสักเดือนสองเดือนเป็น
ก็เป็นครับ
สามารถใช้ภาคพยากรณ์ภาคคำนวณได้เอาขออาจารย์พุ่งตรงใช้โปรแกรมของใคร
ใช่ฮะ ผมใช้ของพยากรณ์ ดอท คอม
อ่า
ก็คือโหรไทยมีอยู่สองระบบ
อ่า
ระบบสุริยญาติหรือสุริยาตนี่แหละฮะ
ครับ ครับ
เป็นระบบโบราณโบราณของไทยมา
ครับ ครับ
แล้วก็ระบบนิรายณวิธี
ครับ
ที่ เอ่อเราใช้สมผุดดาวจริง
อ่า
ของดาราศาสตร์ผมใช้อย่างหลังก็คือระบบนิรายณวิธี
ครับ ของของ
ของสายของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตร
ครับผม ก็คืออะไร ดอท คอม นะ
พยากรณ์ ดอท คอม ก็มี
พยากรณ์ ดอท คอม เขาใช้ของอาจารย์เทพ
มาไม่ไม่ได้ใช้ของอาจารย์เทพแต่ว่าเขามีทั้งโปรแกรมทั้งสองอย่างนี้
ทั้งสองอย่างนี้
ครับผม
เราสามารถเขาเขาทำให้คนทุกคนสามารถเข้าถึงโหราศาสตร์ได้ง่าย
ได้ง่าย
แต่เราไปเรียนคำอธิบาย
ครับ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงเป็นเลย
ครับ ความหมายของดวงดาวธรรมชาติของดวงดาวธรรมชาติของราศีที่เราเกิดอะไรต่างๆ
ครับ ครับ แล้วมาหมวดพิธีกรรมยังไง
คือมันมีอยู่สามภาคนะครับภาคคำนวณภาคพยากรณ์ภาคพิธีกรรม
ครับ
ภาคพิธีกรรมก็จะแบ่งไปอีกนะครับเป็นสองอย่าง
ครับ ครับ
เป็นสองอย่างก็คือการไหว้บวงสรวงเทพเจ้าต่างๆเทพนพเคราะห์ต่างๆนะครับอีกภาคหนึ่งเขาเรียกว่าภาคไสยศาสตร์ไสยเวท
ครับ ครับ ครับ
การสาปแช่ง การจ้างผีการบอกผีให้ไปแช่งชักหักกระดูกให้ไปทำคน
อันนี้มีอยู่จริงนะครับ
แล้วก็ การเขียนเขียนยันเขียนอะไรต่างๆเพื่อแก้ไขดวงชะตา
ครับ
อันนี้ก็คืออยู่ในภาคพิธีกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแยกไม่ได้เลยว่าโหราศาสตร์กับไสยศาสตร์เนี่ย มันมันแยกออกจากกันไม่ได้
มันมันเดินคู่มาขนานคู่กันมา
ครับผมเพราะว่าไสยศาสตร์เนี่ยเป็น หนึ่งใน ภาคพิธีกรรม
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
ครับเพราะนั้นการไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยเขาก็มีตำรามานานเนิ่นนานแล้วว่า
ครับ
เมื่อการให้ชีวิตมันก็ทำให้ ชีวิตเราดีขึ้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็คือมีเรื่องเล่านะครับนี่ก็คือถ้าเอาแบบง่ายๆในสมัยพุทธกาล
ครับ
ก็มีพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าเณรอีกเจ็ดวันนะเณรจะตายแล้วนะ
อ่า
เออรีบไปลาพ่อลาแม่ซะ เณรก็กลัวทีครับทีนี้
ครับ
ก็เดินทางไป หาพ่อหาแม่เพื่อจะไปลาพ่อลาแม่ ปรากฏว่าเจอถ้าอีสานเรียกว่าปลาค่อนก็คือปลา
ตกคลัก
อยู่ในน้ำแล้วก็ทีนี้
น้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้ง
ปลาค่อนก็คือ สมมติว่ามีหนองน้ำมีบึง
ครับผม
แล้วบึงมันแห้งปลามันจะไปรวมกัน
ก็ ทีนี้ก็ ครับก็ไปจับปลาแล้วก็ไปปล่อยแม่น้ำ
ครับ
ครับแล้วก็ไปบอกพ่อบอกแม่เสร็จแล้วกลับมาหาพระอาจารย์ เจ็ดวันแล้วไม่ตาย
อ่า
เออ
ไปด่าพระอาจารย์เลย <laughs> ไปบอกไป
ก็ ก็ทีนี้ก็พระอาจารย์ก็ถามว่าอ้าวทำไม มันเป็นอย่างนี้มันผิดตำราฉันปรากฏว่าเณรก็เล่าให้ฟังว่า ก็เนี่ยไปเอาปลาเนี่ยไปปล่อยไปต่ออายุให้ปลา
ครับ ครับ
มันจึงเกิดเป็นอานิสงส์
อ่า
ครับผมก็นี่แหละฮะที่มาที่ไป
การ บุญการต่ออายุนะครับเป็นการต่ออายุในในตัวเรา
ครับผม ครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยการไถ่ชีวิตเนี่ย นอกจากเป็นการต่ออายุแล้วเนี่ยผมจะคำนวณดูดาวพระเคราะห์พระองค์ไหนที่ให้คุณแก่ในดวงชะตา
ครับ
ทีนี้เมื่อ พระเคราะห์แต่ละองค์ให้ดวงชะตาให้คุณแก่ดวงชะตาเรานี้
นะ
สมมติพระอาทิตย์อย่างเงี้ยก็มีกำลังหก
ครับ
นะครับพระจันทร์มีกำลังสิบห้าพระพฤหัสบดีมีกำลังสิบเก้าพระศุกร์มีกำลังยี่สิบเอ็ดสมมุติว่ารวมกันแล้วเนี่ยพระเคราะห์ต่างๆรวมกันแล้วเจ็ดสิบห้า
อ่า
เนี่ยก็คือดาวพระเคราะห์ให้คุณแก่เราแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องต่างๆ
ครับ
ผมก็จะ ไถ่ชีวิตของประจำเดือนนี้นะเจ็ดสิบห้าบาทเช่นนี้เป็นต้นเจ็ดสิบห้าบาทผมก็จะมาอธิบายแล้วว่ามีอะไรบ้างเช่นดาวพระศุกร์นะ
อ่า
จะ มีกำลังสิบเก้านะที่เราบวกไป
ครับ
ก็จะให้คุณเกี่ยวกับทางด้านความรัก
ครับ
ความเมตตาการเงินเงินสด ทองคำเช่นนี้เป็นต้น
ครับผม ครับ
พระพฤหัสบดีจะให้เกี่ยวกับเรื่องปัญญา
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ถอยเก้าอี้นิดหนึ่งนะครับคือคือถอยเก้าอี้นี่
อ่ะอันนี้ไฟมันแวบแวบ
ไม่ใช่รู้แล้วไม่ใช่ถ้าเราถ้าเราอยู่ที่มันแวบเลยมันจะแวบตลอดมันจะติดตลอดอ่ะอาจารย์นั่ง
อืม
อาจารย์นั่งที่เดิมครับ
ถ้าขยับมันจะแวบแวบ
อ่า นี่นะครับถ้าเราอยู่ในระยะที่มันจะติดตลอด
ครับ
อ่า เล่าต่อ
ไปถึงไหนแล้วฮะเนี่ย
ตามกำลังวันเกิดอธิบายให้คนเข้าใจว่าทำไมต้องเจ็ดห้า
ครับก็ประมาณนั้นแหละฮะก็ไม่ไม่ไม่เจ็ดสิบห้าเสมอไปบางทีก็แปดสิบเก้าบางทีก็เก้าสิบห้าก็สุดแท้แต่
ครับ ครับ
ดาวพระเคราะห์ดวงไหนให้คุณให้โทษยังไง
ครับ
ก็ผมก็จะเลือกเฉพาะที่ให้คุณ
ครับ
พอให้คุณมาแล้วเนี่ยเราทำตามกำลังนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า ผู้ที่ติดตามกัลยาณมิตรในเพจก็ เวลาอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วมันก็จะสำเร็จ
ครับ
เป็นพิเศษ
ครับ
เนี่ยนะครับ
อ่ะ จะสำเร็จเป็นพิเศษ
ครับ
เดือนหนึ่งถ่ายทุกปีไหมทุกเดือนไหม
ก็จริงๆแล้วไถ่ทุกเดือนครับแต่ว่าเดือนนี้สำคัญหน่อยเพราะว่าดาวพระพฤหัสย้ายพระพฤหัสเนี่ย
ครับ
ในตำราหรือในตำนานชาติเวรเนี่ยตำนานไตรเพศเนี่ย
ครับ
ท่านว่าผู้เป็นเจ้าเนี่ย ใช้พระฤาษีสิบห้าองค์เอามาปน
ครับ
แล้วเอาผ้าสีแสดห่อประพรมด้วยน้ำอมฤต
ครับ
จึงเกิดมาเป็นพระพฤหัสเทพบุตร
ครับ
เป็นฤาษีทรงกวาง
ครับ
ผมก็เลยจัดกิจกรรมไถ่ชีวิตกวาง
ไทย และมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อ่า
ไถ่ชีวิตกวางซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกวางเนี่ยไปดูกันไว้นานแล้วครับ
อ่า
ก็ สิบเอ็ดตัว
อ่า
ก็พอดีกับทั้งกำลังหลายๆเรื่องก็
ครับ
พอทีนี้ ก็ไถ่มาก็เดือนนี้ก็สำเร็จครับเดือนหน้าก็
ครับ
ก็คงจะเป็นไถ่ชีวิตโคกระบือเพราะว่าเราปฏิญาณกันไว้ว่า ตั้งเป้า เป้าหมายกันตั้งปณิธานกันไว้ว่าภายในปีฉลูเนี่ยเราจะไถ่ชีวิตโคกระบือกัน
ให้แต่ให้ให้ทักได้ทักร้อยของร้อยร้อยคอเพื่อร้อยครัวเรือน
ครับผม
อาจารย์ตั้งไว้กี่ตัว
ก็ไม่ได้ตั้งครับก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
โครงการที่นี่โปร่งใสนะครับเท่าที่เท่าที่มาได้สัมผัสเนี่ย
ก็อีกหน่อยก็ ก็จะเป็นพื้นที่ทั้งท่องเที่ยวทั้งเอ่อเป็น เกษตรทฤษฎีใหม่ที่ให้คนมาศึกษาเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยนอกจากมีโคกระบือมีกวางแล้วเนี่ยมีไก่งวง มีห่านมีเป็ดมีไก่
มีเป็ด อ่า อ่า
มีครับตอนนี้เริ่มมีมาแล้ว
ครับ
ครับ
นี่นะครับคนติดตามเพจได้ขออาจารย์สองเพจนะครับ เพื่อความปลอดภัยในโลกโซเชียลอยากมีติดตามของอาจารย์ได้ที่ไหนครับ
ก็เพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาว
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเพจหลัก
ครับ
เพจสำรองก็คือเพจแก้ไขดวงชะตา
ก็คือเพจหลักทั้งคู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราเราเน้นที่เพจ
ดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาว
ศาสตร์รังสีดา ครับผม อ่าต่อไปนี้นะครับทางช่องนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยต้นปีเลยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ทางช่องจะให้อาจารย์มาเป็น เป็นหมอดูหมอดูตรงๆเลยนะ <laughs> คือเขาเรียกว่าหมอดูเราจะเรียกโหราศาสตร์ก็ได้โหราจารย์ก็ได้
ครับ
มาประจำทางช่องดูดวงทุกวันที่ สมมติว่าเดือนมกราที่จะถึงนี้เราจะปล่อยคลิปของอาจารย์ต้อมในวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะตรวจโรคเจงชะตา
ครับ
คร่าวๆนะครับในเดือนมกรา
ครับผม
คือเราจะปล่อยสิ่งสำคัญก็คือ เราจะปล่อยเลขมงคล กับเวลามงคลในการซื้อเลข
เวลาของคน
อันนี้ เลขมงคลกับมงคลในการซื้อเวลาในเวลามงคลในการซื้อเลข
ครับ ครับ
อันนี้สำคัญนะครับ
คือเวลาในการซื้อเนี่ยทุกวันนี้พอเราให้เวลาไปแล้วเนี่ย
อ่า
เจ้ามือเขาจะอั้นในช่วงเวลานั้นเขาไม่รับ
ไม่ใช่ครับผมจะให้ <laughs> เขาผมจะอย่างนี้นะครับ เราจะส่งเลขกันวันที่สิบห้า
ครับ
คือเราจะให้เวลาส่งเลขวันที่สิบห้า
ครับ
วันที่สิบหกเราไม่ส่ง
ครับ
เพราะส่งวันที่สิบห้า เราส่งได้เจ้ามือไม่รู้ <laughs> เราจะให้เลขเวลามงคลในวันที่สิบห้านะครับ ส่วนเลขมงคลเราก็ให้พร้อมกัน
ครับ
วันที่สิบห้านะครับ เพื่อที่จะเป็นประกอบการตัดสินใจ คือการลงทุนนะมีความเสี่ยงนะครับ นี่นะครับ
เพจเพจถูกหวยมาสามสี่งวดแล้วนะครับสามงวดแล้ว
อ่าเพจสุขหวยมาสามงวดแล้ว
อ่าหมายหมายความว่าเขาเอากำลังของ ไอ้เงินที่ทำบุญเนี่ยนะฮะ
อ่า
ไปไม่ว่าจะเป็นเก้าสิบห้า
เจ็ดห้า
เอ่อสามร้อยเจ็ดสิบสองอย่างเงี้ยครับ
อ่า
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดอย่างเงี้ยครับก็ก็
อ่า ครับหลายงวดแล้วนะครับ
หลายงวดมาแล้ว ครับผม
คือแล้วแต่ดวงใคร
ครับ
ถ้าใครมาอ่านเจอเขาเชื่อก็ได้
ครับ
แต่ถ้าคนอ่านไม่เจอไม่เชื่อก็ได้
ครับ ครับ
คือการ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 แสวงโชคนะครับ มันต้องอยู่เวลาที่เหมาะสม
ใช่
และสถานที่ที่เอื้ออำนวย
ครับ ต้องมีบุญด้วยนะฮะ
ต้องอ่าต้องมีบุญด้วย
สำคัญมากเลยนะฮะต้องมีบุญนะฮะ
คือ ครับผม
คนจะถูกหวยเนี่ยหลวงพ่อคูณบอกว่าต้องมีบุญนะฮะ
ครับ
ถึงแม้คนไม่มีบุญแต่ว่าไปถูกหวยเจ้ามือก็ไม่จ่ายนะฮะเพราะไม่มีบุญไม่มีบารมีต้องสร้างบุญสร้างบารมีครับ
คือบางคนนะครับ มีบุญถูกหวย
ครับผม
แต่ ไม่
ไม่มีบุญที่จะได้ใช้ตังค์
<laughs> มีไม่น้อยนะครับ
ครับผม
คือผมจะเชิญอาจารย์ต้อมออกมาออกจะอัดไว้ล่วงหน้าไว้สักสี่ห้าคลิปต่อปีต่อต่อครั้งนะครับ
ครับ
อาจารย์ต้อมอยู่ที่ไหนของอุบล
ก็ตอนนี้ก็อยู่ทั้งอำเภอเมืองแล้วก็อยู่ดูแลสำนักเพจก็คือศูนย์อนุบาลโคกระบือนี่แหละครับก็ไม่ได้ไปไหน
เรียกเรียกเป็นสำนักเพจเลยเหรอ
เป็นสำนักเพจครับอีกหน่อยก็จะมีเอ่อ มีหลายอย่างครับ
อาจจะเป็นเทพเป็นเทวาลัย
เป็นเทวาลัยของ
เทพ
พระพิฆเนศคู่
ครับ
นะครับเพื่อมาบำบวงสังเวยสวงเพื่อมาแก้ไขดวงชะตาอีกหน่อยผมก็จะมารับแขกอยู่ที่นี่
ครับ
ท่านก็จะได้มาเที่ยวชมที่นี่ครับมาให้อาหารสัตว์มาให้
ครับ อันนี้ตอนนี้เป็นเป็นเริ่มต้น
ครับผม
เริ่มต้นที่ทำนะครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ต้อมครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ